สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ JK โนพาทุกท่านมารับชมกับที่ดินแปลงสวยราคาย่อมเยานะคะทุกท่าน ที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เป็นเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดสุพรรณและจังหวัดกาญจนบุรีนะคะทุกท่าน ขนาดพื้นที่ 3 ไร่ 3 งาน 40 ตารางวา ราคาไร่ละ 250,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน รูปร่างผืนแปลงสวยงามเลยนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านกว้าง 30 เมตร ความลึก 180 เมตร น้ำไม่ท่วมนะคะ ติดถนนสาธารณะค่ะ น้ำไฟเข้าถึงนะคะ ในพื้นที่นะคะในแปลงนี้มีสระน้ำด้วยนะคะ เหมาะสำหรับการทำสวนเกษตรนะคะ มีสระน้ำไว้ให้ใช้น้ำใช้ประโยชน์ใช้สอยกันได้นะคะทุกท่าน บรรยากาศดีค่ะอยู่ใกล้ความเจริญนะคะ ไร่ละ 250,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน 3 ไร่ 3 งาน 40 ตารางวา ค่าโอนค่าภาษีคนละครึ่งนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อชมแปลงจริงสายตรงไปได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยค่ะ นัดชมแปลงจริงหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ โทรไปคุยกับผู้ขายได้โดยตรงสำหรับวันนี้ JK โนลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตาม JK โนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ